หนูไม่เข้า
อืม อืมครับครับสวัสดีครับพี่
ครับยินดี
มามาดูมาดูไม่มีหมาหรอกมีไก่กลัวอะไร
นะ
ไอ้ฟาร์มที่ว่ามีองุ่นใช่อยู่ส่วนนี้ไหม
อันนี้ครับเดี๋ยวลองมาดู
เนี่ยลง โอ้ยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ อันนี้แปดสิบสองวาครับ
โอ้
อ่า
อันตอนแรกผมจะถามว่าถ้าเรา อ่าเลี้ยงไส้เดือนอ่ะที่บ้านอะผมมีวัวควายอยู่แล้วแต่ก็คือว่า อย่างเราก็ใช้ขี้ควายใช่ไหมเป็นตัวหลักใช่ไหม
ขี้วัวจะดีกว่าหรือหรือว่าถ้าเรามีขี้ควายก็ใช้ได้ไม่เป็นไรหรอก
ขี้วัวดีกว่านะ เออแล้วการการหมักอ่ะมันจะมีแก๊สอะไรใช่ไหมเราต้องเราเออ เราต้องหมักกี่วันอะไรเงี้ยพี่
อืมก็คือ ใช้ขี้วัวหรือขี้ควายแห้งก็ได้แล้วพอแห้งเสร็จปุ๊บก็มาแช่น้ำก็ดีเลยเนี่ยมีแช่ไว้
อ่าตาก อ่า อ่าอันอ่าดูตัวอย่างเอา
อ่า
อย่างดูตัวอย่าง
เนี่ยเนี่ย
อืมอันนี้หมักไว้กี่วันแล้วพี่อันนี้ใช้ขี้อะไรขี้แพะเปล่า
อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ได้เรียกเป็นการหมักเรียกเป็นการแช่น้ำแล้วก็เอาความเค็มความเขาเรียกอะไรความเค็มความร้อนจากจากตัวตัวมูลเขาเนี่ย
อ่าอ่า
อ่ามันมันจะร้อนเนาะแต่
อืม
อันเนี้ย อันเนี้ยเราแช่ไว้ประมาณสามวันแล้ว
มีเต่าด้วยเหรอ
อ่าเนี่ยฮะมันก็จะละเอียด
อืม
ตอนนั้นตัวอะไร
อืม
แต่มันคือว่าถ้าคือว่า
เดินอยู่ในนั้นน่ะ
มันใช้ได้คือจะไม่ร้อนไม่อะไรเนาะ
ใช่
เอ็กเอ็กเอ็ก
คือถ้าเราถ้าถ้าเราเคยเลี้ยงเนี่ย
หมายนั่งไง
จะรู้เลยเพราะว่า เขาเรียกอะไรดีอะเหมือนเราล้างอะธรรมดาก็พอแล้วก็เวลาเราลงเนี่ย เราพยายามอย่าให้เขาไปอัดเป็นก้อน
มีเต่าด้วยเหรอ
อืม
ให้ให้เขาแบบร่วนๆแบบเนี้ย
เป็นผง
ใช่ใช่ให้ร่วนๆแบบเนี้ยเราต้องบี้ให้แหลกแบบเนี้ย
ถ้าถ้า
แหละ
อ
มันขี้
แล้วไส้เดือนเขา
ืม
ควาย
ก็จะกินได้
ครับ
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
อ
มันคือขี้
ืม
แล้วพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแหลกๆแบบนี้ใช่ไหม
ควาย แล้วมัน
อ่า
เขาก็จะกินได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
คือขี้
อืม
หมายดูองุ่นนี่
อืม
สิบวันถึงสองสัปดาห์เขาก็กินหมดแล้ว
อืม
จำจำเป็นไหมที่เราต้องใช้
ก็อยากกินอ่ะ
นี่นี่มาดูมาดูมาดูองุ่น
ขี้งัวขี้ควายหรือเป็นพวกขี้หมูขี้ไก่ขี้เป็ดอะไรได้ไหม
นี่
เอ่อพวก
ขี้แพะอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่มีขี้งัวขี้ควาย
มีสวนองุ่นด้วยนะคะนี่
มันร้อน
ร้อนกว่า
ร้อนมากขี้หมูกับขี้เอ่อขี้ไก่อะร้อนมาก
นี่ไงหนูอยากกินน่ะ
อืม
อืม
ให้
ร้อนมากก็เลยไม่เหมาะแต่แต่ถ้าเรามีอย่างเงี้ย
สวนผักนะคะ
อืม
ป้าอยาก
เราเสียดายเนาะไม่อยากจะไปหมักหรืออะไรเงี้ยเราผสมได้ก็คือ
อืม
ดูเอาอ่ะดูตามเขาเรียกอะไรเดีย
องุ่นไข่ปลาอันนี้องุ่นไข่ปลา
ดูตามองค์ประกอบที่เรามีอ่ะคือไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยขี้วัวนมแต่
โอ้ย
อ่า
ถามว่าอันอื่นได้ไหม
อ่า บางคนก็ฮิตขี้งัวงมนมอะไรแต่บางคนแบบยังไงอ่ะคนชาวบ้านชาวบ้านเนาะวันเถอะ
นั่งไหมแม่อุ้ม
ยังไม่ถึง
บางส่วนตัวปุ๋ยหรือตัวพวกนี้มันอยู่ในพวกมูลไส้เดือนอยู่แล้วเราไม่ได้ใช้อินทรีย์วัตถุทั้งหมดแต่เราใช้เขาเรียกอะไรดีอ่ะ
อืม อืม
เออเราไม่ได้เจาะจงอ่ะ
อืม
แต่ส่วนที่ส่วนเกินอ่ะเอ้ยส่วนขาดเนี่ยก็จะเป็นพวกมูลไส้เดือนเนี่ยมันก็ไปเสริมได้ไง
อืม
เราไม่ต้องเราไม่ต้องจำเป็นแบบเฮ้ยอันนี้ N เยอะอันนี้ P เยอะอันนี้ K เยอะ
เยอะอันนั้นเคเยอะเออ
มัน มันยากไปมันเหนื่อยไป
อืม มันมันซับซ้อนเนาะ
ไม่ได้แบบมันเหมือนมันเหมือนเป็นการว่าคนอื่นเหมือนกันว่าไปเอ่อไปว่าเขาหรือเปล่าเขาดีอะไรเงี้ยไม่ไม่นะไม่เกี่ยวหมายถึงว่า
อืม
เออ เขาเรียกยังไงดีอะ ในความเป็นจริงอะมันใช้ได้หมดอย่างอินทรีย์วัตถุอะไม่ต้องแยกแยะอินทรีย์วัตถุคืออะไรก็คือแบบ ซากพืชซากสัตว์อะไรเงี้ยอย่างตัวเราก็เป็นเดี๋ยวพอเราตายเราก็เป็นอินทรีย์วัตถุเหมือนกัน
อ่า ง่ายๆใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเล็งแล้วล่ะว่าเอ้ย เอ็น พี เค อะไรบ้างอุ้ยระวัง
ปูนถั่วอะไรเงี้ยคนนะอ่า
ใช่พวกนั้นต้องต้องใช้แบบนั้นผมไม่ได้ซีเรียสไงถ้าผมทำแบบนั้นน่ะมันจะซีเรียสแล้วมันก็จะแบบเหนื่อยเปล่า
อ่า โอ้มันเยอะใช่ครับ
ผมแต่เราก็ไม่ได้ไปพูดที่ไหนนะนอกจากแบบ
ประมาณว่าเราก็ไม่ได้
ผมมองว่า แนวเนี้ย ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันน่ะทุกคนชอบแบบนี้หมดผมบอกเลยนะ ทุกคนหมดแต่ว่า ใครจะมีโอกาสมากกว่ากันแค่นั้นเองอยู่ที่
ก็คือว่า มันต้องลงไปมือลงมือทำเองครับเพราะว่าผมไปฝากบางทีให้เขาลงเลี้ยงให้อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
อืม timer ทำงานนะ ออกมาตรงนี้นิดนึงกันนะเดี๋ยวเราออก
อ๋อ อันนี้ อันนี้ตั้งใช้ timer ปั๊มตัวเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ปั๊มแล้วก็มีตัวตัว
มันประมาณกี่แรงอะนะ
control อยู่ด้านนั้นนะ
โอ้
แล้วก็ดึงน้ำจากด้านเนี้ยส่วน
อ่าอ่า
น้ำส่วนเกินก็จะแบบดึงกลับ
ปลาอันนี้เป็นปลาสวยงามปลากินได้ปลาดุกปลาอะไรก็ได้นะ
พอดี อืม
สมมติสมมติสมมติเราไป ไปเนาะ
ได้หมดไป adapt ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นปลาดุก
อืม
เน้นอย่างหนึ่งคือปลาดุกกับน้ำมันจะเลอะ
ต้องถ่ายเนาะอืม
แล้วเราจะดึงน้ำน้ำที่เลี้ยงปลามาลดเนี่ยมันลำบากมันจะเป็นคราบที่ใบเพราะเป็นผักกินใบนึกออกที่เหลือเหมือนใบเลี้ยงอ่ะเหมือน
ไหม ไหม
อืม
เหมือนแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เหมือนอย่างเงี้ยใบเลี้ยงมันเหลือเราก็เก็บเก็บให้ป้าได้
เออ คือว่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
ลดต้นทุนไปอีก
ใช่ก็เหมือนเราเลี้ยงไว้เล่นๆเพื่อไม่ให้มีลูกน้ำยุงลายอะไรพวกเนี้ย
เออเออ เออเออเออ
อ่าเนี่ยปลาเยอะเลย
อืมไหนดูดิมีปลาดิไหนปลาอะไรพี่ปลาปลาสวยงามเหรอเนี่ย
ลองมาดูใกล้ๆ อ่า เป็นมันเป็นพวกปลานิลปลายี่สกอะไรพวกนั้น
อ๋อปลากินพืช
ใช่ปลากินเขาต้องสะอาดถ้าน้ำไม่สะอาดเขาก็อยู่ไม่ได้แต่ตรงนี้น้ำสะอาดแน่นอนเพราะว่าเป็นการหมุนเวียนของน้ำ
อ่าใช่
มีเต่าไหม
พอน้ำส่วนเกินปุ๊บตกมาในนี้แน่นอน อ่า
มัน
มีเต่าไหม
แล้วพอดีอย่างข้างบ้านอย่างเงี้ยเขาจะต่อน้ำทิ้งเนาะเราก็ขอเขาบอก
ก็ตกราง บอกเขาเหรอ
บอกต่อมาใส่ในนี้เลยนู่นน่ะ
อ่าอ่า
น้ำเขาก็ไม่ต้องไปไปทั่วบ้านแล้วไง
ไอเราก็ไม่ต้องไปเปลืองน้ำอีก
ใช่แล้วเราก็ได้ใช้น้ำไง
เออใช่
ก็เหมือนเอื้อกันไง
อืม
อืมอย่างข้างบ้านใช่เต่าอยู่ที่บ้านเดี๋ยวไปดูที่บ้าน
เนื้อที่ไม่ถึง เนื้อที่ไม่ถึงงานเองอ่ะอืม
แปดสิบสองวาก็คือ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ประมาณสองปีเนี่ย ผมจะตรงนี้เป็นรายได้หลักเดือนละหมื่นกว่าบาทที่ทำได้
อืม
แล้วส่วนตรงนี้เป็นคอกแพะผมทำมาผมพลาดไปหน่อยก็คือเราจะเอาแพะมาเลี้ยงที่นี่ด้วยแต่ทำไปทำมาเราสงสารเขา แพะเขาต้องอยู่กับคน แพะผมอะมันเป็นแพะ
อืม แบบประมาณว่าขี้เล่นอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่เขาขี้อ้อนเหมือนแมวเหมือนหมาเราเอามาทิ้งแบบเป็นเชิงพาณิชย์อะไม่ได้
เออเหรอเหรอโอ้ <laughs> ออกไม่ได้เออ
เราสงสารเขา
เออ
จริงๆอะเราต้องมาเลี้ยงแบบนี้เราแบบให้อยู่เยอะๆแล้วก็ที่บ้านอะมันเริ่มเยอะแล้วมันจะเป็นกลิ่นรบกวนข้างบ้านแต่ก็ปล่อยออกไปเยอะเดี๋ยวเราไปดูปลายทางอย่างนั้นอีกทีหนึ่งว่าจะต่อยอดจากตรงเนี้ยแล้วไปอย่างนั้นแล้วที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เข้ากับหน่วยงานไหนเนี่ยผมอยากแบบ
เออ
เล่นอยู่กับแพะแล้วก็พาแพะไปโชว์คาเฟ่ไปได้คุยกับคนนู้นคนนี้ไปแนะนำไปให้ข้อมูลสำหรับคนที่สนใจอะไรแบบนี้จริงๆ
อืมอืม
อ่ามันก็จะดีกว่าแต่ถ้าอยู่แบบ เรานำเสนอตัวเองไป อยู่ในจุดที่เขาไม่ได้ต้องการหรือเขาไม่ได้เปลี่ยนความคิดมาแบบเราอย่างเงี้ย มันยากมันมันเหนื่อยเรา เพราะเราต้อง
ไปไปดูแพะกันดีกว่า
เราต้องไปเปลี่ยนความคิดเขา
ครับ
อ่า
ไปดู
แล้วไอ้ผมว่ามัน ผมว่ามันอากาศมันเย็นหรือผมคิดไปเองไม่รู้นะผมว่าอยู่ในนี้มันเย็นนะ
ก็อากาศมันดีมันคนละเรื่องกับรอบนอกอยู่แล้วเพราะเราต้องการสร้าง
เออใช่ไหม อืม
อากาศตรงเนี้ยคือ ป้องกันแมลงเข้ามา มันมีความชื้นเย็น
อืม
ชื้นและเย็น
เออเออเออ
แมลงเขาเป็นแมลงปีกอะเพลี้ยไฟเนี่ย
อืม อืม
ผมจัดการมาตั้งแต่โอ้ยฉีด
เพี้ยไฟเพี้ยแป้งนะ
นู่นนี่นั่นจน เมื่อยแขนไม่หมดเพลี้ยเนี่ยจัดการไม่ได้เลย แต่พอเรามาทำระบบนี้อึ้งเอ่ออ้างอิงเรื่องเอ่อระบบนิเวศเรื่องความชื้นของธรรมชาติปรากฏว่าพอทำระบบชื้นนี้ปุ๊บผมทำชุดเนี้ยเมื่อก่อนน่ะ
ใช่ ครับ
พอเริ่มทำเสร็จสามเดือนมั้งมันเริ่มมีร่มมีความชื้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแมลงไม่มีเลย ผมไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลง
อื ม
แล้วก็ไม่ใช้น้ำหมักอะไรทั้งนั้นอ่ะ คนมาถามแล้ว ใช้น้ำหมักอะไรไล่แมลงนู่นนี่นะ
อ่าอ่า
ไม่มี ผมไม่ได้ใช้อะไร
เออ คือว่าให้ อ่าวัฏจักรมันจัดการกันเอง
ถูกก็เนี่ยเขาพ่นน้ำเอ่อชั่วโมงละหนึ่งนาที
เออ
ทั้งวันเลย
เลอ
แค่เนี้ย ตอนเนี้ยเราเหลือแค่ปลูกเก็บเก็บปลูกแค่นั้น งานไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นผมเที่ยวได้ตลอด
อืม
องุ่นนี่เก็บ
อืม
กินได้เลยครับ
ออก
ชิมได้มัน
ไม่
ลองชิมปลอดสารปลอดสารไหมลองชิมดิ
ออก
นะฮะ
เคยเก็บไปขายบ้างไหมหรือว่าเก็บไปกินบ้างไหม
ไม่ไม่อะฮะมันเป็นองุ่นเปรี้ยว
แบบ
แล้วก็ไม่ได้เก็บขาย แต่ก็มีคนมาขอซื้ออย่างเงี้ยฮะ ก็จะเก็บให้เขา
อืม
กิ่งอย่างกิ่งพันธุ์นี่ จะเอาตรงไหนไปปลูกกับพี่
ยังว่าอยู่ชิมแล้วมัน ชิมแล้วมันเปรี้ยว
อ่าใช่ครับ
หรือเปรี้ยวหรือเปรี้ยวเลย
มัน มาตอนได้ฮะถ้าจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือตอนหรือไม่ก็ปลูกจากเม็ดเลย
เออ
บางทีมันมีเม็ดตกตามเนี้ยก็ก็เยอะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ พออันไหนมันแห้งๆอ่ะแล้วก็
แขนง จะให้ดีต้องแขนง
ใช่แขนงก็ดี แล้วก็
อืม
อ๋อมันมีเม็ดนี่ไง
อันนี้ตอนที่ผมซื้อเข้ามาเขาตอนมันเขาเรียกอะไรอะต่อต่อต้นอ่ะ
ตอนตอนนั้น
มีมี
ทาบกิ่ง
ถ้ากิ่งใช่ปะ
อืมเสียบ
มีโคนแล้วก็มีอันเนี้ยไปเสียบอืม
อืม พันธุ์อะไรพี่อันเนี้ย
ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกองุ่นป่าองุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อัน พี่น่าจะต่อยอดน่าจะเอา
ใช่เหมือนที่เออเหมือนองุ่นที่เกาที่เกาหลีอ่ะ
หาองุ่นที่พันธุ์ดีๆมาลงหน่อยดี
ในความเป็นจริงถ้าทำแบบนั้นมันจะต้องแบบทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยเราก็ต้อง
ครับ โอ้แต่แต่มันทำองุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ไม่หมูอะฮะ เพราะว่าคนที่เขามืออาชีพเขาก็เลิกกันเยอะเพราะว่ามัน
เออ ใช่ใช่ใช่ถึงรายได้จะดีมันต้องดูแลดีอย่างดีนะเหมือนลูกคนเออ
มันต้อง มันเหนื่อยไง ผมบอกแล้วผม
องุ่นป่าผมว่าน่าจะดูแลง่าย
ผมทำไม่ได้เหนื่อย ก็ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย
เหมือนว่าเหมือนมาเออ
ผมปลูกก็ต้องต้องการแค่ร่มอย่างเดียวผมตัดกิ่งไปพวกเนี้ย
อ่า
แล้วมันก็จะมีเม็ดไปเนาะก็เอาไปให้เต่ากินบ้างแพะบ้างอะไรพวกเนี้ยก็จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
ก็จะ
พวกโรงพยาบาลอะไรอะพี่ผมว่าคนที่ว่าเขารักสุขภาพผมว่ามันจะได้โอเคกว่านะ
ใช่ ผมก็มีลูกค้าแบบนั้นแหละ ผมไม่ต้องไปนั่งขายที่ไหนไงผมโพสต์ไปทางเฟซปุ๊บไปเลย
เออ ใช่ใช่ครับ ใช่เออเพราะว่าเขารู้ว่าเราปลอดสารเนี้ย
วันมัน
อืม
เออ
คือถ้าเรา
อืมแล้วดูมะปิงนี่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
มะปิงดกมากเลย
มันมัน บอกไม่ถูกอ๋อมีมะปีเอ่อตะลิงปิง
เออชิมชิมได้เปล่า
กินได้ครับเก็บกินได้ปลูกไว้อย่างนั้นนะไม่ได้
เออ ปลอดสารปลอดสาร
อ่าเนี่ยอย่าง
ที่บ้านซื้อไปปลูกสามสี่ต้น
โอ
โอ้เอา
<chuckles> ยังไม่โตเลยยังไม่
้
มะเขือขอซื้อพี่ก็ได้นะขอ
ออกเลย
เขือมะเนี่ย
<laughs> เก็บไปกินได้ครับนั่น
เออปลอดสาร
มะเขือ
ไม่รู้แก่หรือเปล่า
ดูแต่มันจะกลัวมันจะแก่ต้องเก็บน่ะ
อ่าลูกมันใหญ่คือ
อืม อร่อยมาก
คืออ๋อกินเลยชิมเลยเก็บ
อะ อร่อยมาก
กินได้
เก็บมาจากตรงไหนอันนี้
เปรี้ยว
ไอไอไออันนี้คนนี้ชอบ
อร่อย อืม
เบอร์รี่เบอร์รี่
มีมีมัมเบอรี่อันนี้เป็นพันธุ์ตุรกีด้วยอันนี้หวาน
อ่า เลอพันใหญ่
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้ต้นมะลิปิงมันมันมันจะใหญ่ไหม
ก็ได้แค่นี้แหละ
ประมาณเนี้ยครับ
มันชอบน้ำ
ที่เราซื้อที่ที่เราซื้อมามาปลูกไว้สี่ห้าต้น
มันชอบน้ำเราไม่มีน้ำลดให้เขา
อืมตายหาหมดเลย
อย่างแรกอะพี่
อืม
ตอนแรกเราต้องสร้างระบบน้ำก่อนใช่ไหม
สร้างระบบน้ำต้องทำ
ตอนตอนแรกอาพืชพืชอาอาวางรากฐานอะ
ระบบน้ำมาทีหลังสุดเลยก็คือต้องต้องสร้างดินให้ได้ต้องสร้างระบบปลูกให้ได้
เหรอ อืม
อย่างตอนนี้ผมก็ไปทำที่คาเฟ่ก็ไปทำแบบนี้ให้เขา
คาเฟ่อ๋อ
อ่า
ก็คือว่าออกไอเดียอะไรครับหมดทุกอย่าง
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่มันเป็นที่ปรึกษาแล้ว
อืมตรงนี้องุ่นเยอะมากเลย
เออ
แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็พาแพะไปโชว์
เหรอ
ตอนเนี้ยผมก็มีรายได้จากแพะ ค่อนข้างสูงก็เลยแบบ
เหรอ
ตรงนี้ก็เลยแบบ เขาเรียกอะไรดีมันมันต่อยอดจากตรงเนี้ยคือเราเอาเงินจากตรงเนี้ยที่ได้จากตรงเนี้ยไปซื้อแพะ
อืม ครับ อืม
พอซื้อแพะเรามาเลี้ยงแบบแก้เหงาเนาะ ทำไปทำมามันเป็นภาคธุรกิจเลยผมคิดนะว่าถ้าผมอายุหก
มันอยู่ตรงนี้
เก็บเม็ดนะ
สิบเจ็ดสิบว่าผมจะทำไหวไหม
อืม
เอาเม็ดใส่ไว้นั่นน่ะ
ทีนี้ผมก็เปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติตอนเนี้ย
ไปปลูก เอาเม็ดใส่ถุงไว้
อันนี้ผมให้ให้คิดนะว่า
อ่ะถูกไหม
ครับ
ใส่ถุงนั่นน่ะ
ถ้าสมมุติเราอายุหกสิบเจ็ดสิบถามว่าเรายังปลูกผักแบบนี้ได้ไหม
ถูกไหม ไม
อืม
่
กับที่ทำท้องนาหรือว่าต้องใช้จอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถือดิ
ใช่ครับ
แม็ก
อันนี้ยังรีแลกซ์ได้นะยังแบบ
หนูถือ
หกสิบเจ็ดสิบขอให้คุณเดินไหวมีแรงบ้างอะไรตอนเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนอะรายได้ตรงเนี้ยมันต้องเป็นรายได้หลักเดือนผมได้ได้หมื่นกว่าบาทแต่ตอนเนี้ย
ครับ อ่า
ได้เดือนไม่ต้องได้ก็ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอย่างน้อยเรามีอาหารปลอดภัยกิน
อ่าอ่าอ่า ใช่ครับอย่างน้อยเราไม่ต้องไปซื้อเขาละ
แม่หนูอยากกินหมอน
ถูกฮะ
อยากกินไข่กินเป็ดกินอะไรเราได้กินตรง
อ่า
แล้วก็เดินมาสวนเราเนาะ
นั้นแหละอ่า
ใช่ที่แรกปลูกผักสลัดเชิงเดียวเลยเพราะว่า
เออ อืม
อืม
เงินมันต้องทำเงินให้ได้เยอะเพราะว่าก็เลยตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินก็เลยปลูกมะเขือบ้าง
อืม อ่า
นู่นนี่นั่นบ้าง
อ่า
เอ้ยมะเขือสุก
แล้วมะเขืออื่นอะผมผมกินไม่เป็น <laughs> ผมกินแต่มะเขือยาวเป็น
เหรอ อันนี้ไปเผาเนี่ยกินกับน้ำพริกอร่อยใช่หวาน
ใช่หอมมากผมชอบกินหอ กินเผาแล้วก็จิ้มน้ำปลาธรรมดาก็
ก็สวยนะ
เออเขาบอก
ออกลูกสวย
อร่อย
พี่เขาบอกเก็บได้นะแต่มันจะแก่หรือ
มากเลย อืม
เก็บกินได้เลยครับเออผมเพราะว่า
เปล่าล่ะเออ
ยังอ่อนอยู่เนี่ยอ่อน
คือใครไปใครมาแล้วมาตรงจังหวะก็เก็บเอาเลยบางคนก็แบบไม่ได้เอาเงินไปแลกไงเราเอาแบบเออความสบายใจไปแลก
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวสิ่งที่มันสบายใจมันจะตอบกลับมาเป็นค่าเงินก็ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะกันไกลเดี๋ยว
แม่ลองหยิบแบบไม่สุกให้หนูลอง
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
อืม ไม่ไม่เป็นไรเด็ดเอา
ไม่ใช่จะให้ไปลองชิมไงแบบ
<coughs>
อ๋อ
ว่า
อ๋อ
เป็น
เดี๋ยวเราเอาไปสักอย่างละหัวพ่อสองหัวพี่น้ำพริกกิน
เอาไปให้พอกินมื้อนึงอะครับไหนๆก็ย่างแล้วเอากรรไกรตัดได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบกรรไกรให้
อืม อืมบรรยากาศดีมากเลยครับ
เข้าใจดี
เอ่อแล้วก็ เวลาเราทำพวกเนี้ย
อืม
ผมอยากให้ใช้คำพูดนิดนึงคือ แค่ ขอให้ใช้คำว่าผักไร้สารน่ะ
ผักปลอดสาร
เข้าใจเข้าใจใหม่
ผักปลอดสาร
เข้าใจใหม่กับคำว่าผักปลอดสารและผักไร้สาร
อ่า
ผักปลอดสารคืออะไร
โอ้ผักปลอดสารเนี่ยคือว่ายาพวกฆ่าแมลงใช่ไหมครับ
ก็คือ
<coughs>
ใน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 ประเทศไทยเนาะ
ครับ
ปลอดสารในที่นี้หมายถึงว่าใช้ยาเคมีได้แต่อยู่ในระยะเก็บเกี่ยว
ใช่ อ่ามันจะมี
งงไหมครับ
<coughs> มันจะมีประมาณว่าพวกออร์แกนิกอะไรเขาจะมีพวกพวกนั้นเขาจะมีใบรับรองเลยอ่าใช่ครับ
มันต้องมีใบมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดเราพูดใบเอ่อเราพูดถึงผักปลอดปลอดสารปุ๊บเนี่ย
อืม
แล้วต่อไปถ้าเราไปตรวจเจอสารตกค้างอ่ะ เราฟ้องเขาไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้คำว่าปลอดของเขาคือใช้สารเคมีได้ แต่อยู่ในระยะเก็บเกี่ยว
อืม อืม
ถ้าให้ใช้คำถูกจริงๆ คือใช้ผักไร้สาร ถ้าใช้ผักไร้สารแล้วไปตรวจ
อืม
แล้วไปเจอสารตกค้าง อันนั้นมีความผิดฟ้องร้องกันได้
อืม อืม
เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเราเราทำแล้วเราไม่คิดใช้สารเคมีอ่ะ ให้ใช้คำว่าไร้ไปเลย
ไรเลยใช่ไหม
พยายามพูดให้ติดปาก
อ่า
แล้วเอาอันนี้อธิบายให้เพื่อนบ้าน ให้ให้ทุกคนฟังว่า อ๋อ ปลอดสารก็คือใช้ยาฆ่าแมลงได้ ใช้เคมีได้ แต่อยู่ในระยะเก็บเกี่ยว อันนี้คือผักปลอดสาร
ประมาณว่าก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือห้ามใช้แต่ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าเก็บเกี่ยวอะคือว่าใช้ได้ถ้าเป็นพวกปัดผักปลอดสารใช่ไหม
ถูก
ความคิดเดียวกับผมไหม
ถูก
ถ้าผักไร้สารก็คือเราไม่ใช้ตั้งแต่แรก
ถูก
เริ่มต้น
คือทั้งกระบวนการไม่มีการใช้เคมีทั้งหมด
อ่าครับ
อ่า อันนี้คือผักไร้สารแล้วก็อืมในระยะเก็บเกี่ยวก็หมายถึงว่ามันจะมีเตือนอยู่ข้างฉลากยา
อืม อืม
เขาจะบอกว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ หยุดการใช้ยาก่อนเก็บเกี่ยวสองสัปดาห์สมมุตินะ
อืมครับ
หยุดการเก็บเกี่ยว คุณก็จะต้องแบบสมมุติฉีดสัปดาห์นี้เสร็จปุ๊บห้ามเก็บ อีกสองสัปดาห์ถึงจะเก็บได้
อืม อืม
ถามว่ามันจะตกค้างไหม
อืม
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้คือผักปลอดสาร เว
แล้ว
เวลาเราให้คำแนะนำอ่ะ เราจะได้บอกเขาได้ เราบอกรุ่นหลังๆได้ อันนี้ผมให้เป็นวิทยาทานให้สำหรับแบบ เออจะได้
ต่อยอด
ใช่บอกกับคนอื่นได้ว่าเออผักปลอดสารเป็นอะไร
อืม ครับ
เป็นยังไง
อืม
ผักไร้สารคือยังไง
สมมุ <coughs> อ่ะสมมุติว่าอย่างของพี่เนี่ยถ้าให้ทางนักวิชาการหรือเราขอใบออร์แกนงออร์แกนิกเนี่ยก็คือว่าเราต่อยอดจุดนั้นคือว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มเพิ่มมูลค่าต่อยอดได้เนาะพี่ว่าไหม
ได้ครับ เพราะว่า
เออ เพราะว่าตรงตรง
จะบอกว่าเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้วอ่ะ มีเอ่อมมหิดลเนี่ยเขามาตรวจเรื่องน้ำและดิน
อืม
แล้วก็ผลออกมาดี ก็คือถ้าใครอยากอยากดูข้อที่ตรวจก็ได้มีใบตรวจอยู่สองใบก็คือเอ่อในน้ำเนี่ยปกติอ๋อในดินจะมีธาตุอาหารอยู่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเนาะ
เลอ ครับครับ อ่า ในดินหมายความว่าดินที่เราปลูกใช่ไหมครับหรือว่าดินทั่วของพืชรวมทั้งนี้
ใช่ ทั่วคือทั่วไปเนี่ยเขาเคยไปตรวจแล้วเขาเขาเจอธาตุอาหารหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้คือเราก็ในในทางวิชาการอ่ะเราก็พูดไม่ถูก แต่ว่า
อืม
อ่าจริงๆอ่ะ เขาเปิดเขาไปตรวจมาเขาบอกเขาเจอแค่หนึ่งถึงสองเองแต่ของผมเจอสิบหกอ่ะ
อืม โอ
ก็คือธาตุอาหารในนั้นเนี่ยในเนี้ย
้ อ่า
อ่า
ถือว่าเยอะเยอะกว่าพื้นที่ทั่วไป
ใช่ก็คือธาตุอาหารจริงๆมันมีประมาณสิบหกสิบเจ็ดตัวอะไรแบบเนี้ย
อ่า ครับ
เราเราก็ไม่แน่ใจก็มีประมาณนั้น
อืม
แต่ต้องให้นักวิชาเขาคุยกันแบบเนี้ย
อืม
อย่างอันนี้ก็คือนักวิชาการเขาตรวจมาให้แล้วแล้วเราก็
อืม
สืบต่อก็คือแบบถ่ายถ่ายทอดต่อว่าเออของเราเป็นแบบนี้เราก็ไม่มีเคมีทุกอย่างทุกสิ่งอย่างใช้ได้หมด
อ่า อืม
แล้วอันเนี้ย คือเคยตรวจออร์แกนิกแล้ว แต่ว่า ติดแค่เรื่องน้ำเพราะว่าด้านล่างมีไก่เดิน ยังไงมีขี้ไก่ตกแน่ ถ้ามีขี้ไก่ตกมันจะมีอีโคไลแต่ของเรามันมันไม่ได้เยอะไง มันก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ๋อก็คือว่าถ้าจะมาให้ดีก็คือต้องล้อมบ่อ
ล้อมบ่อไม่ให้ขี้ไก่ตกอย่างเดียวเลยใช่
ให้มันให้ไก่ตกเฉยๆ แต่ว่าน้ำน้ำจากในแปลงเนี่ยตกไม่เป็นไร
ใช่
อื
ก็คือจริงๆน้ำกับเอ่อน้ำกับดินเนี่ย
ม
มันก็คล้ายๆตัวเดียวกัน เพราะว่ามันมันสื่อถึงกันพอน้ำส่วนเกินที่ตกไปก็ตกไปในน้ำนั่นแหละ
อ่า ใช่ครับ อืม
คือถ้าดินมีปัญหาน้ำก็มีปัญหา ถ้าน้ำมีปัญหาดินก็มีปัญหาก็จบ
อ๋อ อ๋อมีคือขี้ไก่หรือขี้อะไรตกไปไม่ได้เหรอพี่เป็นเป็นไง
คือขี้ ขี้หลายๆอย่างเนี่ย จะต้องผ่านการหมักอย่างน้อยสามเดือน แล้วพวก พอผ่านกระบวนการหมักแล้วอ่ะ ไอ้พวกอีโคไลหรือเชื้อโรคอะไรต่างๆมันก็จะหายไปจากความร้อน
อีโคไลมันมันเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งหรือเป็นเป็นแนวแนวไหน
มันเป็นเหมือนจุลินทรีย์ตัวไม่ดีอ่ะเป็นเหมือน
อ๋อ
จุลินทรีย์ตัวไม่ดีแล้วกินไปอาจจะถ้ากินเยอะๆมันจะปวดท้อง
อ่า
แต่ของผมก็ทำมานานก็ไม่ได้มีใครปวดท้องอะไรเงี้ยผมก็มองว่า
เออผมก็ว่าอยู่
มันเป็นเอ่อค่าอาหารเอ่อค่าค่าธาตุของเขาอ่ะมันน้อยมันไม่ได้เยอะ
เออ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำให้ถูกจริงก็คือต้องเป็นศูนย์ อ่า มันอาจสมมุติว่า
อืม
มันอาจจะมีสักไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แต่ถ้าอยากได้ใบออร์แกนิกจริงๆที่ใบรับรองอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้ซีเรียสไงผมก็เลยแบบเออมีนิดหน่อยก็
ครับ ครับ ครับ
ที่อื่นเขาหนักกว่านี้อีก
ผมว่าที่อื่นหนักกว่ายิ่งเป็นไฮโดรโปนิกเนาะพี่ว่าไหม ไฮโดรโปนิกมันก็คนละอย่างกับเราแต่ว่า
ไฮ ไฮโดรโปนิกก็แค่
เป็นเป็นผักปลอดสารแต่ยังไงอะปลอดสารแต่ไม่ใช่ไร้สาร
ถูกอ่าเนี่ย
อ่าอ่า
พี่เข้าใจแล้วก็เหมือนแบบที่บอกผมบอกอะปลอดสารก็คือ
อ่า อ่า บางคนก็บอกเฮ้ยผักปลอดสารผักปลอดสาร
ก็ยังกินปุ๋ยเคมีอยู่
นี่โอ้โหอันนี้ดกงามๆเลย สวยๆ
ลองเอาไปชิมดูครับว่าเอ่อ
อ่า รสชาติจะเป็นไงอย่างกับตักตลาดอ่า
ผักไร้สารดูดูว่าหวานไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผักไร้สารกับผักปลอดสารคนละอย่างนะ
อ่า ต้องไปทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วเราก็มาพอตีโจทย์เสร็จชุบเราก็มาทำตามโจทย์ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า อ่า อืมผมก็ไปดูหลายฟาร์มอยู่
อันนั้น อันนั้นพวงอะไรใช่ไหมพี่ถูกเนาะเดินเข้ามาในสวนแล้วนุ่มนุ่ม
อ่า
ก็มันสบายใจเพราะว่ามันมีความชื้นมันมีเย็นอะแต่
นุ่มอะไรนะ
มันเย็นนะเย็นกว่าทางนอกนะ
ถ้าเรา เราอยู่ข้างนอกอะอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะ
คนละอารมณ์อันนี้มันฉ่ำเหมือนอยู่ในแอร์เหมือนติดแอร์เลยอ่ะ
มันอารมณ์
ใช่
เออ
มันเย็นชื้น
เออ
แล้วก็บางทีผมออกรายการอย่างเงี้ยเขาก็มายืนถ่ายตรงเนี้ยเขาบอกว่าพี่บางที่อ่ะ พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็ต้องเข้าไปนั่งสัมภาษณ์กันในร่มแต่นี่เราสัมภาษณ์กันหน้างานคือมันนั่งมันยืนคุยกันได้ตลอด
ใช่ เออเออ อ่าด้นเอาสดๆเลยอืม
ใช
มันไม่ร้อนไง
่
อืม
แต่แบบนั้นเลยแล้วก็ตรงเนี้ยที่บอกอะคอกแพะได้ผมยังพลาดอยู่ผมไปลดแปลงปลูกแล้วมาทำคอกแพะต่อไปอนาคตอาจจะต้อง
อืม ทำทำ
อาจจะต้องรื้ออาจจะเออต้องรื้อกลับมาเป็นแบบนี้ใหม่เออแต่แต่ก็อีกอย่างอีกอีกนั่นแหละเราไม่ได้ปลูกขายเนาะเขาเรียกอะไรอะ
ทำเหมือนเดิม อ่า <laughs> เออ อ่า
เราเรามีรายได้ส่วนอื่นที่มาชดเชยตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นห้าแปลงแค่นี้มันพอสำหรับครัวเรือนเรา
อืมอืม
อ่าทีนี้ก็
อย่าไปโลภนอกจากคนที่ต้องการอยากกินผักไร้สารจริงๆอะไรเขาจะมาติดต่อเราเองใช่ไหมพี่มีลูกค้าประจำมันเถอะ
ใช่ก็ มีก็คือ เวลาเรามีผลผลิตสมมุติผมมีผักสลัดแบบนี้เนาะ
อืม อืม
ถ้าไม่ถึงไม่ถึงสิบโลยี่สิบโลเงี้ยบางทีเราก็ไม่กล้าโพสต์เพราะว่าลูกค้ารออยู่
เนี่ย เนี่ยอย่างนี้เขายังไม่สวยเลยพอมันพอตั้งอันนี้เพิ่งจะลงลงแปลงในกระถางใน
ใช่
ใช่อันนั้นลงได้ประมาณสี่ห้าวันแล้วก็บวกกับฝนด้วยไง
อ่า พอพอมาดูฝั่งนี้นะต่างกันเลยนะเริ่มเออเริ่ม
ใช่
เริ่มเริ่มตั้งตัวได้ละ
อ่าเพราะว่าเนี่ยได้โดนฝนด้วยเดี๋ยวพอช่วงนี้ฝนมันมันชุบหน่อยแล้วเดี๋ยว
อืม อืม อืม
พอฝนหายปุ๊บอะเขาจะฟื้นปุ๊บเลย
ไอ้ก่อนเนี่ยนี่พี่เป็นโครงสร้างอ่าผ้ายางไหมพี่ของพี่อ่ะ
ข้างบนเป็นผ้ายางเอ่อสีขาวใสแล้วพอทำทำไปปุ๊บก็เลยเออเอาแบบมาตรฐานหน่อยแล้วก็ต้องการเก็บน้ำฝนด้วยเพราะการเก็บน้ำฝนส่วนหนึ่งก็คือให้น้ำฝนลงได้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแปลง
ใช่ไหม อืม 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 โครงสร้างนี่ออกไอเดียเองใช่ไหมพี่หรือยัง
ทำเอง
เลอ
เราเราเป็นเราจบช่างมาบ้างแล้วก็ได้
เออเออเออ
คือได้หลายช่างเหมือนกัน
เป็นเมื่อก่อนเป็นช่างยนต์เลยใช่ไหมเออ
ผมผมเรียนจบช่างยนต์มา
อ่าอ่าผม
จบปวสช่างยนต์แต่ว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับปวเอ่อช่างเลย
เออ ขับวงขับวินนะพลอยเมื่อก่อนนะ
นั่นแหละ
เนี่ยพี่เขาอะ
ขับวินมาเจ็ดแปดปีอ่ะจนแบบพร้อมที่จะ
เออ บางทีเขาไปอันตรายเนาะทำงานบนท้องถนนอย่างว่าแหละความเสี่ยง
มัน สุดท้ายอ่ะ
อืม
ปอดติดเชื้อเป็นที่เขาเรียกนะ มันมันสูด สารมลพิษเข้าไปเยอะ
มลพิษนะ ไม่รู้ว่าฝุ่นละอองควันอะไรต่างๆแต่ละวันเราไม่รู้
ใช่ เพราะทุกวันนี้เราเรากล้าคุยหน้าเวทีได้เลยว่าเราไม่ได้ป่วยมา หกเจ็ดปีน่าจะเกินเกินหกเจ็ดปีไม่ป่วย
ตอนนี้เหรอ
วัคซีนไม่ต้องฉีดโควิดไม่เป็น
ก็คือ อย่างแรกเรากินผักปลอดไร้สารอ่า
เราอยู่กับอากาศ
เราอยู่อากาศที่ดีอ่า
ผมว่าถ้าถ้าจะทำงานอยู่ในภาคแบบเนี้ย
อืม
บางทีไปคาเฟ่ก็อยู่ในต้นน้ำตก
ดูแพ้เหรอ
อยู่อยู่ป่าควบคุมอะไรอย่างเงี้ยคุมด้วยป่าแล้วเราก็พา
อืม
พา
คาเฟ่เลยไปจากไอ้เขาไม้แก้วไกลไหมเพราะว่าวันนั้นผมผ่านผ่านตรงห้วยอะไร
วัดวัด เขาไม่แดง
เออเขาไม้เขาไม้แดงเนาะ
วัดหลังหลังวัดเขาไม่แดงอ่า
เหรอ เพราะผมไปกินไปวัดเขาไม้แดงนั่นแหละไปว่าไอ้ที่เขาเจอมืออะไรไหม
อ๋ออ๋อใช่ใช่ที่ว่าเจิมโฉนดหรืออะไรของเขานั่นแหละ
ใช่ครับแต่
ติดกันเลย บางที
ผมไปนั่งผมไปนั่งกินไอ้ คาเฟ่ไอ้ตรงที่เขามีธารน้ำไหลอะไรตรงนั้นนะ
อ่าอ่า
อ่า
ไม่ไม่ใช่ตรงหน้าวัดนะแต่เป็นหลังวัด
หลังวัดใช่ไหมเนี่ย
ตรงหน้าวัดอะมันจะมีฟาร์มใจกับ กับ
สนามกงสนามกอล์ฟอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไฮไลท์อ่าตรงนั้น
อืม
แต่อันนี้มันจะอยู่
แต่เข้าแต่เข้าตรงซอยเดียวกันใช่ไหม
เอ่อพอหน้าวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไป
เลาะเขาไป
แล้วก็
เลาะเขาไป
เลาะวิ่งรอบวัดเลยอะครับ
เออ
อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปถ้าถ้าตรงไปก็ไปเอ่อขึ้นน้ำตก ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าไปทางคาเฟ่
อ๋อชื่ออะไรเผื่อใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยว่า
Hidden Hidden for
Hidden for มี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 อะไรบ้างพี่
ใน เออ
ในในฟาร์ม
ก็จะมีมีน้ำตกกับเอ่อภาคเกษตรที่เริ่มขึ้น
เหรอ
เริ่มไปขึ้นไว้แต่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์
อืม
ยังรอดินที่ปรับตัวอยู่
อืม
แล้วก็เราอ่ะไปทำงานในรูปแบบเครือข่ายก็คือพาแพะไปโชว์ที่นั่นเหมือนไปโฆษณาแพะด้วยว่าเราเลี้ยงแพะอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
แพะอยู่ที่คาเฟ่
มีมีแพะมีไก่มีเป็ดมีอะไรในนี้
แพะอยู่ที่คาเฟ่ ใช่ คือเราจะพาแพะไปเที่ยวเฉพาะวันหยุดอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัต
เอ อเพราะส่วนมากเขา เขาก็จะพาครอบครัวไปเนาะเสาร์อาทิตย์อ่า
ใช่ แล้วเราก็พาพาไปแล้วก็เหมือนแบบ ไปให้
ผักหวานป่า
ลูกค้าได้อุ้มกันอะไรเงี้ยให้ดำสัมผัสว่าเฮ้ยแพะไม่ไม่ไม่ได้ดุทุกชนิดนะแพะบ้านเรามันดุไงคนเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวถ้าพาไปดูเนี่ยเดี๋ยวจะรู้เลยว่าอ๋อแพะนิสัยแมวเลย
เออเออ อืม
มีหมา
ไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวพี่ให้พี่นำไปเลยไปดูแพะกันนะครับ
อ่า
ไป
มีหมาไหม
มีหมาไหม
ไม่มี